สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกรินมาก็ติดต่อกันหลายมื้อ เบิ่งแน่พี่น้องนี่ น้ำกำลังขึ้น น้ำขึ้น น้ำขึ้นแล้ว มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตข้าวในนาเนาะพี่น้อง บ่ได้อัปเดตข้าวในนาดนเลย น้ำก็ขึ้นหลายเติบ ข้าวกำลังขึ้น งาม บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายเนาะ เป็นวือเป็นหว่าง อันนี้งามเสมออยู่ตัวนี้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง บัดนี้มีแต่ทาสีดเอาเนาะ ปุ๋ยมันแพงโพด เบิดเงินเลย ทาสีดเอา สิซื้อเอาแบบที่ข่อยซื้อปีกายนี่เด้พี่น้อง มาสีดเอา มันก็บ่อนงามบ่อนขี้ร้ายปะปนกันไป แต่ไฮ่นี่จักมันเป็นหยังเนาะ เป็นว่างๆ บ่อนงามบ่อนขี้ร้าย บ้า ไฮ่นี่ ฮ่องน้ำไหลลงมา ไฮ่นี่ก็แดงขะแยอยู่ จักเป็นอีสังเนาะ บ่อนงามก็แถวทางนั้น บ่อนถืกปุ๋ยหั้นพี่น้อง เป็นได้ นาดุดใหม่เฮา ไฮ่นาใหม่เฮา <laughs> บ่อนงามบ่อนขี้ล่าย อันนี้ก็ได้ แฮงกระเต็ก ป้า มองหันผัดแดง แดงจึ่งขึ่ง แดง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  คือแดง มันเป็นภาค ผ้า เขาฮ้องอีหยัง ไฮ่นี่คือกัน เป็นว่างๆ ไป ข้าวฮอดบ่เต็มไฮ่นาพี่น้องเอ้ย ผู้เสียงแบ้ โพดเลียรอได้แบ้กับเจ้านี่ ประกาศใส่หูอยู่จำๆ เขาก็บ่ได้ผูกบ่ได้มัดบ่ได้เมี้ยนให้ แต่บ้าก็บ่สิบ่กินข้าว ออกมากินข้าว ไฮ่นี่ก็ ข้าวขี้ล่ายเลย แดง กล้องก็แฮงบ่งามอยู่ บ่แจ้ง ข้าวก็แฮงบ่งาม บ่งามพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเบิดสี่สอบเนาะ ปีนี้ถือว่าใส่หลายสุด แต่ละปีแค่สองสามสอบ ปีนี้ถือว่าหลายสุดเนาะพี่น้อง ไฮ่นี่ก็ยังบ่งาม โอ้ย แบ้ ปาดโธ่ น้ำอยู่พายเต็มอันเนี้ย ไฮ่นาดำนำหลัง ปาดโธ่ เต็มเลยบัดนี้ เบิ่งแน่ผู้ ตะบากว่า หมากทุนบ่มีนะ หมากทุนก็เขาเอาไป ที่เจ้าเพียงหญิง ฮะ จุ๊บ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  จุ๊บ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  เต็มอยู่อย่างใหญ่ ฮะโกย จุ๊บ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  จุ๊บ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  แต่บ้ากว่าสิบ่ลงกินข้าว โอ้ย ฮอดบ่ย่าน บ่มีหมากทุนหมากทินริวใส่ จุ๊บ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  ทุนก็เอาไปนำ เบิ่งแบ้เต็มอยู่ผู้ อยู่ผู้ก็บ่ได้กระเตื้อง หมากะตะบะฮะ มาหลอกกินหมากบกแล้วกะกินข้าวนำได้ ใครแล้วบ่กินแต่หมากบก ข้าวก็แม่นข้อยกิน เหยียบเบิดกกข้าว ย่องนี่เบิด ข้าวนาโนน มันงามมันขี้ล่าย ยังอยู่พุ่นอีกค่ะ ยังเต็มอื่นๆ หมากะปู้หึนหมาเด้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตะบะกว่าสิยาน อุ้ย หึนเด้ จังได๋ก็มาอีกแล้วนี่ ไหลปลอปลอ จังได๋ก็มาอีก ทุนหิ้วหิ้วใส่ยังไคแน่ ข้าวก็ยังบ่งาม ข้าวก็ข้าวบ่งามปี บ่งามบ่อนขี้ร้ายนะ เอาก็ โอ้ย ฝนตกรินสิเลย ขี้คร้านหันจักย่างออกแต่เฮือน มดแดงดินครบ คบเจ้าเจ็บแสบคือหยังนี่ มันนี่งาม มันงาม มันขี้ร้ายเนาะพี่น้อง ยาแหละ สีดเอาบัดเดียวบัดนี้พอ ยา งามขี้ร้ายก็ยา ได้บ่ได้ตายยาเมื่อยเลย ผักขะแยงพี่น้องงามอีหลีนะ โอ้ย กินเด้ กินมะขามน้อยเด้ นี่นะ งามอีหลีพี่น้อง กอบักใหญ่เลย ว่าเลยอยากกินเนาะ บักหลาย มีแต่กอเหง้างามๆ แถวหิม งามแท้ๆ บ่มีให้มะขามให้กิน หญ้ากะดกขนาด สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มาหาเลาะเบิ่งข้าว น้ำกำลังหลาย แต่ว่าเป่งกะพยายามเป่งออกอยู่พี่น้อง แต่กะยังบ่เบิดเนาะ ข้าวกะบ่อนงามบ่อนขี้ร้ายหั้นแหละ กะไคกว่าปีกายนี่อยู่ ปีกายนี่โลด แบบว่าเฮาดำแล้วบัดนี้น้ำมามันท่วมเนาะ ท่วมแล้วคือไฮ่นี่ นี่เฮาเป่งออกจนเบิด เป่งออกจนเบิด บัดนี้แดดใส่ บัดนี้มันจั่งมาขะแยตายเจ้า ตายจนเบิด บ่ได้ได้ข้าว ปีนี้คือจั่งว่าโอเคอยู่ เขียวขึ้นอยู่เนาะ เขียวงามอยู่นี่ ไฮ่ใกล้แคมเถียงไงพี่น้อง คือว่างามขึ้นอยู่ แต่แถวทางโน้นก็ยังบ่ปานใด ไฮ่โตที่ดุดใหม่อะนะ สามร่องน้อยๆ อันนี้ก็บ่งาม ถ้าสีดเอาบัดเดียว ปุ๋ยบ่ไหวแล้วพี่น้อง ปีนี้ใส่หลายสุดเนาะ ปีนี้ถือว่าเฮาใส่หลายสุดเลย สี่สอบ สี่สอบ แต่ละปีแค่สองสามสอบ ปีนี้ใส่สี่สอบถือว่าหลายกว่า แถมยังสิสีดอีกเนาะพี่น้อง สิซื้อเอายาที่สาวปอสีดปีกายนี่แหละ มาฉีด มาเลยจั่งฉีดเอา สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้อง ฝนกะรินอยู่แยะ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  พอดีไปไสมาไสยากลำบากเนาะ โอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ปลายังบ่ทันขึ้น อีกจักหน่อยพู้นแหละ ปีนี้ฝนกะรินพอแต่ยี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 ่ โอเค บ๊ายบายเด้อ